สภาโหวตงบ 69 วิปรัฐบาลเหงื่อตกคุมเสียง กรรมาธิการหนุนทหารเพิ่มเขี้ยวเล็บ ตลอดสัปดาห์นี้ 13-15 สิงหาคม สภาผู้แทนราษฎรมีคิวพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 วาระ 2 และวาระ 3 ในส่วนการพิจารณาวาระ 2 เป็นการพิจารณาแบบเรียงรายมาตรา หรือพิจารณางบประมาณเรียงตามกระทรวงหน่วยงาน และโหวตทีละมาตราว่าที่ประชุมเห็นด้วยกับที่คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบ 2569 พิจารณาหรือไม่ จากนั้นพอพิจารณาเสร็จทั้งหมดที่ประชุมสภาจะลงมติว่าจะให้ความเห็นชอบหรือไม่ให้ความเห็นชอบในวาระ 3 ต่อไป ส่งผลให้การคุมเสียงสสฝ่ายรัฐบาลในสภาช่วง 3 วันดังกล่าวจึงสำคัญมาก วิปรัฐบาลต้องไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องเสียงโหวตทั้งรายมาตราวาระ 2 และโหวตตอนเห็นชอบวาระ 3 ซึ่งหากเป็นก่อนหน้านี้ตอนที่ภูมิใจไทยยังร่วมรัฐบาล วิปรัฐบาลไม่ต้องออกแรงมาก แต่หลังภูมิใจไทยถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลทำให้เสียงรัฐบาลหายไปร่วม 69 เสียงทำให้ปัจจุบันกลายเป็นรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำในสภา จนทำให้การประชุมสภาช่วงหลังๆต้องมีการปิดประชุมสภากลางคันเกิดขึ้นบ่อยครั้ง อย่างประชุมสภานัดล่าสุดที่ผ่านมาก่อนสภาจะโหวตเห็นชอบให้ชัยยาพรหมมาเป็นรองประธานสภาคนที่ 1 มีการนับองค์ประชุมก็เกินกึ่งหนึ่งมาแค่ 2 เสียงทำให้พอโหวตเสร็จก็สั่งปิดประชุมทันที โดยเกิดเหตุการณ์ทำนองนี้ให้เห็นหลายครั้งในช่วงหลัง จนการทำงานสภาไม่ขับเคลื่อนเลื่อนไหลอย่างที่ควรจะเป็น อย่างไรก็ตามกับคิวร่างพรบงบ 2569 แกนนำพรรครัฐบาลวิปรัฐบาลย่อมต้องการไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดทำให้ยังไงเสียการประชุมสภาตลอด 3 วัน 13-15 สิงหาคม รัฐมนตรีที่เป็นสสและสสรัฐบาลทุกเสียงต้องอยู่ตรึงสภาตลอดแน่นอน อนุสรณ์เอี่ยมสะอาด สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ในฐานะรองประธานวิปรัฐบาล ย้ำความพร้อมของพรรครัฐบาลว่าไม่มีปัญหาอะไร เพราะงบประมาณเป็นวาระของประเทศ ไม่ใช่วาระของฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล เชื่องบประมาณจะผ่าน โดยสสที่สงวนคำแปรยติไว้จะได้เวลาในการอภิปรายคนละ 7 นาที ส่วนคนที่ไม่ได้สงวนคำแปรยติไว้ได้เวลาคนละไม่เกิน 5 นาที โดยวิปฝ่ายค้านรัฐบาลได้หารือกันไว้เรียบร้อยสำหรับร่างพรบงบประมาณ 2569 มีวงเงินทั้งสิ้น 3.78 ล้านล้านบาท มีการปรับลดทั้งสิ้นตามมติของคณะกรรมาธิการวิสามัญจำนวน 8,920 ล้านบาท และให้จัดสรรให้ส่วนราชการตามที่ครม.เสนอตามความเหมาะสมเป็นจำนวน 8,690 ล้านบาท จัดสรรให้หน่วยงานของรัฐสภาศาลองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ และองค์กรอัยการ 230 ล้านบาท ในส่วนของรายงานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 ที่เสนอต่อสภาที่เป็นข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการกับหน่วยงานต่างๆ หากพิจารณาในส่วนของงบกองทัพและงบทหาร ถือเป็นจุดที่น่าสนใจ เพราะจากสถานการณ์การสู้รบไทยกัมพูชาทำให้คนไทยทั้งประเทศเห็นแล้วถึงบทบาทความสำคัญของทหารและกองทัพ แม้ก่อนหน้านี้จะมีนักการเมืองนักวิชาการบางส่วนบอกว่าหมดยุคสงครามการสู้รบแล้ว กองทัพและทหารไม่มีความสำคัญอีกต่อไปแล้ว เสนอให้ตัดลบงบกองทัพให้เหลือน้อยที่สุด ถึงขั้นสร้างวาทกรรม ทหารมีไว้ทำไม แต่จากเหตุการณ์ไทยกัมพูชา ทหารได้แสดงบทบาทการรักษาธิปไตยของประเทศ จนได้ใจคนไทยทั้งประเทศ กลายเป็นกระแสตีกลับไปที่นักการเมืองว่า นักการเมืองและสสมีไว้ทำไม เพราะว่าในข้อสังเกตของกรรมาธิการต่องบประมาณของกองทัพไว้ โดยมีประเด็นน่าสนใจเช่น สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม กรรมาธิการมีข้อสังเกตและข้อเสนอแนะว่า หน่วยงานควรสำรวจอัตรากำลังและบทบาทหน้าที่ของนายพล และพิจารณาปรับอัตรากำลังพลให้เหมาะสมตามภารกิจหน้าที่ และไม่บรรจุทดแทนอัตราที่ไม่จำเป็น รวมทั้งเร่งผลักดันโครงการเกษียณอายุก่อนกำหนดหรือ Early Retirement เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างแท้จริง โดยการปรับปรุงสิทธิประโยชน์ให้มีความเหมาะสม และเพียงพอที่จะจูงใจให้ข้าราชการสมัครเข้าร่วมโครงการ โดยต้องประเมินเปรียบเทียบงบประมาณอย่างรอบด้านว่า การให้ข้าราชการนายทหารบางส่วนเกษียณก่อนกำหนด มีความคุ้มค่าและช่วยลดภาระงบประมาณมากกว่าปล่อยให้ดำรงตำแหน่งอยู่จนครบอายุราชการ 2. ควรส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยอย่างเป็นระบบและยั่งยืน โดยส่งเสริมความร่วมมือกับภาคเอกชนไทย เพื่อขับเคลื่อนให้เกิดการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในเชิงรูปธรรม ควบคู่กับการใช้งบประมาณด้านความมั่นคง ให้เป็นกลไกในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ ควรกำหนดระเบียบเพื่อระบุสัดส่วนการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีป้องกันประเทศจากผู้ผลิตภายในประเทศอย่างชัดเจน พร้อมทั้งกำหนดแนวทางการปรับเพิ่มสัดส่วนดังกล่าวแบบขั้นบันไดในระยะยาว ควบคู่กับการดำเนินนโยบายสนับสนุนทางภาษี และศุลกากรสำหรับผู้ประกอบการไทยที่มีความจำเป็นต้องนำเข้าชิ้นส่วน หรือวัสดุเพื่อการผลิตหรือประกอบภายในประเทศ ควรพิจารณาทบทวนรูปแบบการปฏิบัติงานของพลทหารภายหลังเสร็จสิ้นระยะการฝึกขั้นพื้นฐาน โดยเปิดให้สามารถปฏิบัติงานในลักษณะเช้าไปเย็นกลับ หรือจะระบบการปฏิบัติงานเป็นกะที่มีวันหยุดพักผ่อนถี่ขึ้นตามความเหมาะสม เพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างการปฏิบัติหน้าที่และชีวิตส่วนตัว แนวทางดังกล่าวจะช่วยเสริมสร้างแรงจูงใจในการสมัครเข้ารับราชการทหารในระบบสมัครใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ กองบัญชาการกองทัพไทยในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยอาศัยมาตรการตัดไฟ ตัดอินเทอร์เน็ต และตัดน้ำมันเชื้อเพลิง ศูนย์อำนวยการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขภัยคุกคาม ที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน หรือสอปชด ควรบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นเช่น สปอท กสทช และธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อเร่งรัดขั้นตอนการจับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้รวดเร็วขึ้น และเพิ่มประสิทธิผลของมาตรการเพื่อสกัดกั้นการกระทำความผิด และมุ่งเน้นให้สามารถสร้างแรงกดดันและผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญ ต่อเครือข่ายอาชญากรไซเบอร์ในพื้นที่เป้าหมาย กองทัพบก หน่วยงานควรขับเคลื่อนนโยบายการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ที่สามารถผลิตได้ภายในประเทศในสัดส่วนที่เหมาะสมอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อส่งเสริมการพึ่งพาตนเองด้านการป้องกันประเทศและสนับสนุนการเติบโตของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศอันเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชาติในระยะยาวควรกำหนดแนวทางดังกล่าวให้เป็นระเบียบหรือเกณฑ์ที่ชัดเจนพร้อมทั้งมีการปรับเพิ่มสัดส่วนการจัดซื้อจากผู้ผลิตภายในประเทศอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างแรงจูงใจให้ภาคเอกชนพัฒนาขีดความสามารถในการผลิตและยกระดับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยให้สามารถแข่งขันได้ในระดับสากลด้านของกองทัพเรือหน่วยงานควรกำหนดนโยบายที่ชัดเจนในการส่งเสริมการต่อเรือรบภายในประเทศและเร่งรัดการจัดซื้อเรือฟริเกตให้เป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้ในสมุดปกขาวรวมถึงเพื่อทดแทนเรือฟริเกตที่ใกล้ครบอายุการใช้งานและเตรียมปลดประจำการในอนาคตการจัดหาเรือฟริเกตควรดำเนินการในคลาสเดียวกันอย่างน้อย2ลำขึ้นไปเพื่อให้เกิดความคุ้มค่าทางงบประมาณตามหลักการประหยัดจากขนาดหรือ Economy of Scale ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนต่อหน่วยลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการบำรุงรักษาการจัดหาอะไหล่และการฝึกอบรมกำลังพลเนื่องจากระบบอาวุธและระบบอำนวยการรบมีความเหมือนกันส่งผลให้การปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและเอื้อต่อการวางกำลังทางยุทธวิธีในระยะยาวที่ผ่านมาหน่วยงานประสบปัญหาจากการมีเรือในคลาสเดียวกันเพียงลำเดียวเช่นกรณีเรือหลวงภูมิพลซึ่งแบกรับภาระการใช้งานจนเกินขีดจำกัดส่งผลให้เครื่องยนต์เสียหายทั้งสองเครื่องและต้องใช้เวลาซ่อมแซมยาวนานโดยคาดว่าจะแล้วเสร็จในปีพ.ศ. 2571 ควรเสนอแนวทางจัดหายุทโธปกรณ์ให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบตามแนวทางเดียวกันกับการจัดหาเครื่องบินโจมตีขับไล่เป็นฝูงบินของกองทัพอากาศแนวทางดังกล่าวจะช่วยให้หน่วยงานสามารถดำเนินการจัดหาเรือฟริเกตได้อย่างครบถ้วนตามจำนวนที่จำเป็นตามยุทธวิธีตามที่กำหนดไว้ในสมุดปกขาวโดยไม่ก่อให้เกิดภาระงบประมาณเกินความจำเป็นและสอดคล้องกับการบริหารงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพการจัดหายุทโธปกรณ์ของหน่วยงานเช่นเรือฟริเกตถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการส่งเสริมการพึ่งพาตนเองและสร้างระบบนิเวศทางความมั่นคงอย่างยั่งยืนทั้งนี้กองทัพเรือและหน่วยงานที่อื่นที่เกี่ยวข้องควรร่วมกันสร้างมาตรการสนับสนุนอุตสาหกรรมต่อเรือและอิเล็กทรอนิกส์ทางทหารในประเทศเช่นการลดภาษีนำเข้าวัตถุดิบการให้เงินทุนหมุนเวียนหรือการให้สิทธิประโยชน์กับบริษัทที่ผ่านการรับรองจากกองทัพด้านของกองทัพอากาศควรพิจารณาการจัดหาเครื่องบินลำเลียงทดแทนเครื่องบินที่มีอายุการใช้งานยาวนานและควรปลดระวางเนื่องจากไม่คุ้มค่าต่อการซ่อมบำรุงในระยะยาวโดยการจัดหาควรคำนึงถึงภารกิจที่สามารถใช้งานร่วมกับภาคพลเรือนเพื่อช่วยเหลือประชาชนและเสริมสร้างขีดความสามารถของประเทศในการรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพโดยต้องพิจารณาความคุ้มค่าการใช้งานรวมถึงบริบทด้านภูมิรัฐศาสตร์ในแนวทางที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมหาอำนาจอย่างสมดุลในเชิงยุทธศาสตร์ ด้านของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศต้องส่งเสริมการมีส่วนร่วมภาคเอกชนไทยในระบบอุตสาหกรรมป้องกันประเทศโดยเปิดโอกาสให้มีการแข่งขันอย่างเป็นธรรมใช้กลไกของหน่วยงานกลางที่สามารถกำกับดูแลได้อย่างอิสระรวมทั้งต้องกำหนดตัวชี้วัดที่เป็นสากลหากพบว่ามีโครงการใดที่แอบอ้างต้องมีอำนาจในการระงับโครงการและมีบทลงโทษอย่างชัดเจนแม้การอภิปรายพรบงบประมาณ 69 ในช่วงวันที่ 13-15 สิงหาคมนี้จะเป็นเรื่องของตัวเลขงบของแต่ละหน่วยงานแแต่ก็คาดว่าสสฝ่ายค้านอาจอภิปรายงบบางหน่วยงานโยงไปถึงสถานการณ์การเมืองเวลานี้ เช่น งบกระทรวงกลาโหม งบกระทรวงการต่างประเทศ โยงถึงเหตุการณ์ไทยเขมรเป็นต้น ที่ทำให้การประชุมสภาตลอด 3 วัน แม้อาจไม่เดือดแต่ก็ไม่จืดชืดเกินไป